มันไม่เห็นมันมืด
เห็น
แม่แต่ให้
มันคือ
เติมปลาแดกอีกสักหน่อยนะคะมันจืดค่ะ พอค่ะ แล้ว ก็ใส่ผักอันนี้ไปนะคะ
อ๋อเริ่มใส่แล้วนะคะ โอ้โหเหรอ
น้อย
ห่อหมกจ้าห่อหมกห่อหมก เดี๋ยวเราค่อยไปปรับภาคเสียงเอา
คนสีเขียวๆขึ้นมา น้ำน้อย
ไม่มีพริกอ่ะ
น้ำแข็งอยู่
มาจับจับมาจับจับมาจับจับ
แม่
จะสวยนะ
มันเป็นสองห่อด้วยนะ
มาจับจับดีกว่า
ทำไมมันนานจัง หมกเดียวทำไมห่อนานจัง
เราบอกเขาเอาสวยๆนะ อุ้ยน้ำออก
มาจับจับมาจับจับมาจับ
เย็นไปหากรรไกรให้ป้าหน่อย
จับมาจับจับมามาจับจับจับ มาจับจับ
เดี๋ยวจะนั่งตัดเสียงออก
สวยน้ำแตก
ใช่
สีไม่สวยเลยน้ำตาลหยุด ฮะ
กาวินโห
น้ำตาลจับ
ตาลแนะแอะ
อันนี้ น้ำตาล พ่อดูเด้อ
อะไร เอาตั้งแต่ไฟร้อน
ทำอะไรแล้วสิเราด้วยนะ
ๆโอเค